คนเก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหาง่าย แต่คนเก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสามารถปรับตัวกับสถานการณ์ ในสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยหายาก ฉะนั้นผมจะเลือกคนที่ปรับตัวกับเข้ากับสถานการณ์การทำงานในบริษัท ศรีนาพรเป็นหัวใจหลักในการเอาเข้ามา ฉะนั้น attitude แนวคิด เขาจะสำคัญมาก
ถนนคนพันล้าน The Billionaire Way.
สวัสดีครับ วันนี้รายการ The Billionaire Way ถนนคนพันล้าน ผมจะพาไปพบกับคุณวิโรจน์ วชิระเดชกุล รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานธุรกิจในประเทศของบริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งหรือว่า เอส เอ็น เอ็น พี เราไปดูกันครับว่าผู้บริหารมืออาชีพเนี่ยเขาทำงานกันยังไงไปครับ ครับและวันนี้รายการ The Billionaire Way ของเราก็ได้รับเกียรติจากคุณวิโรจน์ วชิรเดชกุลรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส สายงานธุรกิจในประเทศของบริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่โจนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ก่อนอื่นอยากจะให้พี่โจเล่าถึงประวัติคร่าวๆก่อน ตอนนี้อายุเท่าไหร่จบการศึกษาที่ไหนมาก่อนที่จะมาทำงานที่นี่
โอเคครับ ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับ ผมเนี่ยตอนนี้ก็ ห้าสิบเก้า ย่าง หกสิบ จบการศึกษามัธยมจากโรงเรียนวัดบวรนิเวศ แล้วไปต่อมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แล้วก็จบปริญญาโทที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ทำงานที่อเมริกามาสักสี่ปี กลับมาทำงานที่เมืองไทยที่บริษัทอดัมประเทศไทย
ครับ
ถ้าอดัมประเทศไทยคนที่จะรู้จักในสมัยนี้น่าเป็นลูกอมฮอลชิเคตคอลเลจเดนทีนนะครับ
อืม
ทำงานอยู่ที่นั่นมาสัก สิบสอง ปี
สิบสองปีเลย
สิบสอง ปีเป็น เอฟ เอ็ม ซี จี Consumer Product
ครับ
ที่อดัมประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นบริษัทแรกที่เหมือนโรงเรียนสอน การทำงานให้ผมนะครับ แล้วก็
ด้านการตลาด
ด้านการตลาด เพราะผมทำผมจบการตลาดทำด้านการตลาด สิบสอง ปีที่นั่น แล้วก็มีโอกาสไป ศึกษาดูงานต่างประเทศบ่อยมาก แล้วก็ส่งไปฝึกอบรมที่ต่างประเทศบ่อยมาก แล้วก็ไปเรียน ก็เป็นโรงเรียนที่ดีนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ ไปทำธุรกิจยางรถยนต์ไปทำใน บริษัทมิชลินสยามเนี่ย
ดูแลในสายงาน marketing เหมือนกัน
ก็ไปอยู่มิชลินสักหกเดือนสายการตลาด แล้วก็พอหลังจากนั้นก็ไปดูงานฝ่ายขายงานศูนย์ฝึกอบรม ดูแลพวก
ครับ
dealer อะไรเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยสักพักใหญ่ๆเนี่ย ก็ได้ไปทำบริษัทคอนติเนนตัลนะครับ คอนติเนนตัลก็เป็นธุรกิจ ใหญ่สุดของเยอรมันก็คือในงาน automotive นะครับ ธุรกิจ automotive เขาก็มีพวกสายพาน พวกเบรก พวกนู่น แต่ผมก็รับผิดชอบในธุรกิจ ที่ผมเคยมีประสบการณ์คือ ยางรถยนต์นะครับ
อืมอย่างรถยนต์คอนติเนนตัล
ครับ ก็ผมน่าจะเป็นคนแรกในประเทศไทยที่เป็นคน set up ธุรกิจคอนติเนนตัลประเทศไทยนะครับ
อืม
ตรงนั้นก็สั่งสมประสบการณ์คือตำแหน่ง Country Manager มันดูทุกอย่าง
อืม
ขายการตลาด การเงินไอ
ครับ
ที ดูครบทุกอย่าง แล้วก็โลจิสติก
อือฮึ
supply chain ดูหมด
ครับ
ก็น่าจะเป็นโรงเรียนที่สองที่ สร้างสร้างสมประสบการณ์ให้ผม
อยู่ที่นั่นกี่ปี
สี่ ปี จริงๆ Continental ได้งานนี้แบบเขาเรียกว่าผมยังเขาเรียกเที่ยวอยู่เลยนะ ยังเที่ยวอยู่ไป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 เดินทางท่องเที่ยวกับ
อืม
family ก็คือซื้อซื้อซื้อตั๋วไปอย่างเดียวไม่ซื้อกลับ
ครับ
อยากกลับเมื่อไหร่ก็กลับเมื่อนั้นเพลินมีบริษัท
อ่าฮะ
เขาอยากคุยกับผม ผมเลยต้องกลับมา
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็ ฟังแล้วงานมันท้าทายคือมา
อืม
set up ธุรกิจ ให้ Continental Thailand
อืม
นะครับก็เป็น Country Manager คนแรกของ Continental เอ่อ Recruitment ที่โทรมาหาผมสนิทกันมากเขาอยากให้ผมไปคุย
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็บอกว่า บริษัท เยอรมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกคนพอสมควร ก็เลยอยากให้ผมเป็นหนึ่งใน
ครับ
candidate ที่ไปบินไปสัมภาษณ์ที่เมืองนอก
ครับครับ
ก็ด้วยความสนิทกันก็เลยไป
อืม
แล้วก็พอสักพักก็โอเค คุยกับเพื่อนก็ phase off ธุรกิจให้เพื่อนดูแลไปแล้วเราก็มาทำงานที่
อืม
Continental อะไรเงี้ย
แล้วการอยู่บริษัทในระดับ world class หลายๆบริษัทอย่างเงี้ย สิ่งที่พี่โจได้มาเนี่ย มัน พอจะยกตัวอย่างได้ไหมว่า มันความแตกต่างระหว่างธุรกิจในประเทศธุรกิจแบบธุรกิจในประเทศของเราทั่วๆไปกับธุรกิจที่มันเป็น world class เนี่ยความแตกต่างมันอยู่ตรงไหนมัน challenge ตรงไหน
คือคือคืออย่างนี้ผมอยู่บริษัทอเมริกัน สิบสอง ฝรั่งเศส สี่
อือฮึ
เยอรมัน สี่บริษัทรวมประมาณ ยี่สิบ กว่าปี
อืม
difference culture ระหว่างอเมริกายุโรป difference even ฝรั่งเศสกับเยอรมันก็ culture ไม่เหมือนกัน วิธีการทำงานก็ไม่เหมือนกัน แบบแผนก็ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ที่ที่มันเป็นเขาเรียก systematic เหมือนกันก็คือว่า
ครับ
มันมีระบบ
อืม
ฉะนั้นการที่คนเดินหนึ่งออกจากหนึ่ง position เนี่ยระบบมันจะเดินได้ตลอด ฉะนั้นเขาจะมี มีวิธีฝึกคน มีวิธี train คน มีวิธีวาง career path คน การ groom เพื่อพัฒนาบุคลากร เหมือนตำแหน่งที่ผมนั่งอยู่ตอนอยู่อดัมไทยแลนด์เนี่ย โดยหลัก ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย พวกต่างชาติที่มาอยู่ประเทศไทยจะต้องกลับประเทศ
ครับ
เขาก็ต้องมีภาระในการฝึกคนให้มาทำงานแทนเขาได้
อืม
ผมก็คืออยู่หนึ่งในนั้นในทีมงาน
อืม
หลังๆเนี่ยตอนก่อนออกจากอดัมเนี่ยผมก็นั่งทำงานในตำแหน่งเหมือนว่า regional marketing นะครับก็ report นิวยอร์กแล้วก็นิวเจอร์ซีย์แล้วก็ อีกขาหนึ่งก็ report เอ็ม ดี Thailand นะครับ
ครับ
อย่าง Continental เนี่ย แรกๆเขาก็คงอยากได้เขาก็คงอยากได้ คนเยอรมันมา set up
ครับ
แต่ด้วย ความที่เป็นประเทศไทยเนี่ยการที่คุณจะ
อือฮึ
set up บางสิ่งบางอย่างเนี่ยแล้วใช้ cost ที่น้อยสุดเขาก็เลยต้องหาบุคลากรที่
เป็น
เขาคิดว่ามอง
local ด้วยแล้วก็มีความสามารถด้วย
local ด้วย แล้วมันเนี่ยเวลาจะ set up บริษัท set up โรงงานหรือ set up อะไรเนี่ยมันบางทีบางสิ่งบางอย่างมันจะต้องใช้คน local ซึ่งมีความ flexibility ค่อนข้างดีกว่านะครับผมก็เลย ได้รับการฝึกได้รับการ train ถามว่าตำแหน่ง Country Manager ถ้าบอกถ้าเปรียบเทียบคือ เอ็ม ดี หรือ ซี อี โอ ของบริษัทนั้นๆ
ครับ ใช่
ผมก็ได้รับการ train ค่อนข้างเข้มข้นมากๆ จาก บริษัทเยอรมัน เพราะผมเห็นวิธีการฝึกคนเขาแล้วเนี่ยผมทึ่งมาก
ครับ
บริษัท เยอรมันเนี่ยผมไป headquarter ผมทึ่งนะครับ มือถือเนี่ย ผมไม่เห็นเขาใช้ระหว่างทำงาน
อืม
ผมก็เห็นเขานั่งทำงานเขาเก็บมือถือ แล้วก็นั่งทำงานแล้ว efficiency เขาดีมาก แม้การไปทำ team building ผมไปทำ team building กับทาง บริษัทก็ค่อนข้างที่แบบ building อย่างแข็งแกร่งมาก ฉะนั้นการฝึกคนการวางคนการ train คนการเป็น systematic การ balance and conquer เขาดีมากนะครับ
อืม
ฉะนั้นมันก็เลยสะสมประสบการณ์ผมในชีวิตผม ยี่สิบ ปีมา set up ในหลาย
ครับ
ๆ ที่ที่ผมทำงานมาหลังจากนั้นนะครับ
ก็ประสบการณ์ ยี่สิบ ปีในบริษัทระดับ International ก็เอามา จัดเต็มกับที่ เอส เอ็น เอ็น พี ที่นี่ แล้วที่ เอส เอ็น เอ็น พี เนี่ย พี่โจมาเริ่มงานกับเขา ตอนอายุเท่าไหร่ประมาณปีไหนครับ
คือคือตอนเนี้ย ผมห้าเก้าย่างหกสิบ
ครับ
สิ้นปีนี้ผมจะทำงาน เอส เอ็น พี เนี่ยครบหกปี ก็ผมเริ่มเริ่มงานตอนห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ปี
นะครับ ฉะนั้นตอนห้าสิบสี่เนี่ยเป็นการเริ่มงานก่อนเข้าบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
อืม
ต้องยอมรับว่าศรีนานาพรเนี่ยเป็นบริษัทที่ ต้องบอกว่าเป็น Family Business นะครับโตมาจากธุรกิจค้าส่งในตลาดมหานาค
ครับ
แล้วค่อยไต่เต้าขึ้นมาถึงจุดๆหนึ่งนะครับ ถามว่ามันมันมันถูกมันถูกเขาเรียกว่า overwhelm ด้วย Family Business ฉะนั้นความยากคือว่า พอผมเข้ามาจะต้องปรับยังไงให้จาก Family Business เป็น Professional มากขึ้น
อือฮึ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกงานอันดับแรกก็คือว่าเรื่องฝ่ายขายกับการตลาดแล้วก็ Back Office ที่เป็นหลักสำคัญ เพราะว่าหนึ่งเช่นงานฝ่ายขายเนี่ยสมมุติว่าณวันนี้เราต้องไปคุยกับ Big โฟร์ เช่น Big C เซเว่น อีเลฟเว่น
ครับ
อ่า Makro
อือฮึ อือฮึ
หรือ Lotus เนี่ย ทางนั้นก็เป็นระบบหมดแล้ว มี Key Account มี Business Review มีเอ่อเป็น Year Plan
ครับ
ผมก็ต้องรับบุคลากรเข้ามาเพื่อ คุยกับเขาให้มันรู้เรื่อง วันแรกที่ผมไปคุยกับ ซี พี โอ เนี่ย เขายังค่อนข้างงงว่าผมนัดไปทำอะไร
อืม
ผมหนึ่งผมนัดไปแนะนำทีมงานผม
ครับ
ทีมงานผมก็มาจากบริษัทอินเตอร์ทั้งนั้น
ครับ
เข้าไปปุ๊บ คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยเรา implement ได้เลยว่า year plan เป็นยังไง business review เป็นยังไง เราจะทำโปรโมชั่นอะไรอะไรกับเขายังไง แล้วก็ เจ บี พี ทำยังไง ก็ณวันนี้นิ่งแล้ว หลังจาก implement บุคลากร ฝ่ายการตลาดเราก็ recruit คนเป็นสายเลือดใหม่เข้ามาทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
ความยากของการ set up ศรีนาพรแรกๆคือการ blend บุคลากรรุ่นเก่ากับรุ่นปัจจุบันนะครับ
อืม อืม
ฝ่ายขายก็คือง่ายง่ายหน่อยก็คือว่า ในของ Modern Trade เนี่ยเราต้องรับบุคลากรที่ รู้เรื่องด้านนี้
ครับ
บุคลากรที่เคยอยู่ทำงานกับเรามา เราก็จะให้เขาไปดูร้านค้าส่ง นะครับค้าปลีกรุ่นเก่าๆที่เป็นไอเฮียเจกแปะฉะนั้นการเป็นบุคลากรก็จะค่อนข้างง่าย
ครับ
ฝ่ายการตลาดเนี่ยก็ผมเองเนี่ย Strength ของผมอันหนึ่งก็คือเรื่องการตลาดเนี่ย
ครับ
ผมก็จะไม่ค่อยยากมากก็คือว่าบุคลากรรุ่นเก่าเนี่ยเขาพร้อมจะให้ผมผมผมเขาเรียกถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ แล้วก็ไปไปเพราะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือ การทำ เอฟ เอม ซี จี เนี่ยสำคัญที่สุดคือ Marketing Research
ครับ
นะครับการดึงข้อมูลจาก Marketing Research มาแปลเป็นไอเป็นธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก
ครับ
แล้วก็มันไม่มีหลักสูตรไหนสอนมันคือประสบการณ์ล้วนๆฉะนั้นเวลาข้อมูลที่ได้จากทีมการตลาดมาเนี่ยผมก็จะพยายามสอนทีมงานว่าอันเนี้ยต้องทำอย่างนี้ อันนี้ต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ให้ไปทำ consumer test อีกทีนึงอะไรเงี้ยนะครับส่วนงานอื่นเรื่อง finance ก็ค่อยปรับไป logistics ก็ค่อยปรับไป เพราะว่ามันมันไม่ใช่ต้องปรับวันรุ่งขึ้น
ครับ
แต่งาน front ก็คือพวกฝ่ายขายฝ่ายตลาดคือต้องปรับทันทีเลยนะครับก็ใช้เวลาปรับ สอง ปีนะกว่าเข้าตลาดทรัพย์จนมันนิ่งจนมันนิ่งแล้วมันเจอโควิดพอดี เนื่องจากทีมงานที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่วางพื้นฐานไว้ดีพอเจอโควิดเนี่ยเราก็เอียงแป๊บเดียวแล้วเราก็กลับลำเข้ามาอยู่ใน
ครับ ครับ
track หลังจากโควิดตัวเลขยอดขายและกำไรเนี่ยเรามากกว่าก่อนโควิดณวันนี้ถ้าดูจากผลประกอบการเราเราเราโตขึ้นมาตลอดฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มันมันเอียงแป๊บเดียวแต่มันก็โอเค
แสดงว่าพี่โจเนี่ยเข้ามาในช่วงรอยต่อในช่วงที่บริษัทเปลี่ยนจากบริษัท Family มาเป็นบริษัทมหาชนเข้าตลาดในช่วงนั้นพอดีแล้วก็มา set up บริษัทช่วยบริษัท set up พอดีช่วย
คือคืออย่างนี้ ความต้องการของ Family นี้แล้วก็ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยเขาต้องการเอาบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์
ครับ ครับ
ฉะนั้นเวลาจดทะเบียนในตลาดทรัพย์มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน
ครับ
เพื่อให้เข้ากับ ตลาดหลักทรัพย์หลักเกณฑ์ของตลาดนะ
ใช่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 
การการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ของตลาดเนี่ยมันก็เรื่องบัญชี
ใช่ใช่ ใช่
เรื่อง เค พี ไอ หลายๆตัว
ครับมีมาตรฐานที่ตรวจสอบได้
อ่าฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ย ไหนๆจะเอาผมมาแล้วผมมีความเขาเรียกว่าผมมี strength เรื่องฝ่ายขายการตลาดด้วย
ครับ ครับ
ก็เลยผมเลยมาปรับเปลี่ยนเรื่องนี้ทั้งหมด คือเวลาเราไปคุยกับ Big โฟร์ พวกนี้เราว่า Big โฟร์ ในของ Consumer Product ก็คือ Big C Lotus อ่า Makro แล้วก็
ครับ
เซเว่น อีเลฟเว่น
ครับ
ณวันนี้เรานิ่งแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ต้องรับผิดชอบธุรกิจในประเทศทั้งหมด
ครับ
ณวันนี้ณวันนี้นะครับก็รับผิดชอบธุรกิจของศรีนาพรในประเทศทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ ปัจจุบันนี้พี่โจนี่มีบุคลากรที่อยู่ในการดูแลของพี่โจนี่กี่คน
คือเอา direct report เอาฝ่ายขายกับฝ่ายการตลาดเดียวรวมทั้ง
ครับ
พี ซี ที่อยู่ประจำห้างก็ประมาณสักแปดสิบคนอะไรเงี้ยที่เป็นแบบ day to day operation ที่เจอบ่อยๆ
ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลย
ก็ต้องผสมมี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 คนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะคนรุ่นเก่าที่ยังอยู่ทำงานกับเราก็ยังมีอยู่ไม่ไม่ไม่บางคนก็เกษียณไปแล้วบางคนก็บอกบางคนที่ที่เขาเขาไม่ถนัดกับงาน
ผสม ครับ
Modern Trade เราก็ไปอยู่นั้น แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนรุ่นใหม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นคนรุ่นเก่าอยู่
แล้วพี่โจมีวิธีการบริหารจัดการยังไงให้ คนรุ่นเก่าสามารถใช้ศักยภาพใช้ประสบการณ์แล้วก็คนรุ่นใหม่สามารถทำงานที่ challenge เพื่อที่พัฒนาบริษัทได้
เราต้องเอางานที่เขาถนัด
ครับ
เช่นคนรุ่นเก่าฝ่ายขายรุ่นเก่าเนี่ยก็ไปดูตลาดค้าส่ง
ครับ
ยี่ปั๊วค้าส่งนะปัจจุบันยังมีพวก เฒ่าแก่อาเจกอาแปะอยู่เราก็จะเอาคน
อืม ถูกต้อง
คนคนคนนี้ไปดู
ครับ
คนรุ่นใหม่เนี่ยต้องไปคุยกับห้าง
เข้า Modern Trade
มันต้องมีเข้า Modern Trade Presentation Skill การทำโปรโมชั่นการทำ Business Plan การทำ เจ บี พี ต้องใช้คนรุ่นใหม่ เพราะเราเอาคนรุ่นเก่ามา train เพื่อไป present แล้ว เขาคิดว่าเขายาก
ครับ
แล้วคนมีอายุเยอะแล้วบางทีมันปรับตัวค่อนข้างที่จะลำบากต้องมานั่งทำ PowerPoint ต้องมี
อือฮึ
skill ในการ negotiate มัน แต่คนรุ่นใหม่ที่เราเข้ามาเราก็มีการ train ทุกปี train สำคัญคือเรื่องการทำ เจ บี พี กับห้างการทำ
อือฮึ
business plan การ negotiation skill พวกเนี้ยเราเราเราเอาเข้าทั้งหมด
ครับ ครับ
เราเข้าไป train ทั้งหมดทั้งฝ่ายการตลาดด้วยแต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องโฟกัสเราต้องโฟกัสว่าคนนี้ต้อง train อะไรคนนี้ต้อง train อะไรมันจะไม่เหมือนกันฉะนั้น เขาจะรับโดยปริยายว่าเขาไม่เหมาะเองเพราะเราให้เขาลองแล้ว
ครับ
เขาก็ต้องไปดิวกับอาเจกอาแปะเหมือนที่เขาเคยถนัดฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ
อืม
สถานการณ์มันมันเหมือนมันพาไปให้เขาต้องจะต้องแบบทำงานแบบนั้น
แต่ละคนก็มีวิธีการทำงานแล้วพี่โจเนี่ยมีวิธีการคัดเลือกบุคลากรที่จะเข้ามาร่วมงานยังไงเราจะต้องดูจากอะไรมั่งใครที่จะเป็นคนที่ เราอยากจะร่วมงานด้วยลักษณะแบบไหน
คือคือ หลักๆเนี่ย ผมใช้คำว่า ผมสัมภาษณ์ ทุกคนเลยนะที่มาอยู่ในทีมผม
อืม ครับ
ทีมงานสัมภาษณ์เสร็จจน final แล้วเขาเหลือ candidate กี่คนสุดท้ายผมจะขอคุย จะขอคุย สิ่งแรกที่ผมจะขอคุยคือผมจะดูทัศนคติในการทำงาน
ครับ อืม
ว่าเขาเป็นคนที่ปรับตัวได้ไหมเพราะผมจะต้องบอกว่าองค์กรเราเนี่ยไม่ใช่เขาเรียกไม่ใช่ international มันมันเขาเรียกว่ายังเป็น family business
อือฮึ
แล้วก็กำลัง transfer เป็น professional ฉะนั้นการการมาอยู่การปรับตัวการคือถ้าบอกผมเคยเคยสัมภาษณ์คนที่แบบเขาเรียก มาจากบริษัท international จ๋าเลยมันต้องอย่างนี้อย่างนี้ผมก็จะบอกเราไม่มีอย่างนั้น
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ยังปรับเปลี่ยน คือเรามีวันที่จะต้อง improve ทุกวัน everyday improvement ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คนที่เรามาเนี่ยไม่ได้คนเก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คนเก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหาง่ายแต่คนเก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสามารถปรับตัวกับสถานการณ์ ในสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยหายากฉะนั้นผมจะเลือกคนที่ปรับตัวกับเข้ากับสถานการณ์การทำงานในบริษัท
อืม ครับ ครับ
ศรีนาพร
อื
เป็นหัวใจหลักในการเอาเข้ามาฉะนั้น
ม
attitude แนวคิดเขาจะสำคัญมาก เก่ง
อืม
แต่ว่าไม่ปรับตัวสู้เก่งน้อยลงแล้วปรับตัวแล้วก็รับนโยบายการทำงานได้ผมคิดว่าสำคัญกว่านะ
อืม อืม
คือถ้าผมทำงานที่อื่น วิธีนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม
ผมเคยทำงานบริษัท อินเตอร์บริษัทอเมริกันเนี่ย เขาต้องการ the best
ครับ
อันนั้นคือคัดคนมาสักสามสิบคนสัมภาษณ์ สี่ห้ารอบ the best ก็คือใครคนนี้คือ the best ของในรุ่นอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ไม่ใช่
อืม
คนละวิธี
อืมมัน
นี่คือการปรับตัวของผม
มันมีเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถูก
ก็คือ เรายอมรับคนที่เก่งน้อยลงแต่สามารถปรับตัวและมีความยืดหยุ่นในการทำงานได้
อืม ใช่ คือคำว่าเก่งน้อยลงเนี่ยในบรรทัดฐานของแต่ละคนไม่เท่ากัน
อือฮึ
ไอ้คำว่าเก่งน้อยลงผมอาจจะในสายตาของคนอื่นคนนี้เก่งละ
มีโอกาสที่จะพัฒนาได้ต่อไปในอนาคต
ได้ใช่ คือผมจะรับบุคลากรที่น้ำไม่เต็มแก้ว
อ๋อครับ
ยอมรับการเปลี่ยนแปลงยอมรับการสั่งสอนยอมรับการถ่ายทอด
อืม
เพราะผมเอง ก็เป็นคนที่น้ำไม่เคยเต็มแก้วนะ
ครับ
ผมผมเคย consumer product ผมมาทำ automotive แปลว่าผมเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจากซ้ายมาขวาอะไรเงี้ยแล้วก็ไป
ครับ
set up ในผมเคยทำการตลาดกับฝ่ายขายแต่วันหนึ่งผมต้องไปดูเรื่องโลจิสติกเรื่อง
ครับ
ไอ ที
ครับ
การ set up เอ เอส เอ พี ไม่มีความรู้เลยฝรั่งสอนผมหมดฉะนั้นเนี่ยถ้าเราน้ำเต็มแก้วมาไหร่มันไม่มีทางที่เราจะเจริญก้าวหน้าฉะนั้นผมคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกแล้วพอมาอยู่ในบริษัทที่เป็น
อืม
สตาร์ทจาก Family Business ฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่เหมือนที่อื่นเขา
ครับ ตอนนี้จนเดี๋ยวนี้มาอยู่ที่ เอส เอ็น เอ็น พี เนี่ย ห้าหก ปีแล้วบริษัทก็เข้าตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วยอดขายก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วพี่โจคิดว่า ปัจจุบันเนี่ยพี่โจประสบความสำเร็จในจุดนี้หรือยัง
คือต้องถามว่า ตอนเราเข้าจดทะเบียนตลาดทรัพย์เมื่อย้อนกลับไปสองปีที่แล้ว
ครับ
เราเคยทีมงานและผมร่วมกันร่างแผน strategy strategic plan five year plan เราจะ double business ห้าปี
ครับ
ตอนนี้มันครึ่งทางละ
อืม
ถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็ถือว่าครึ่งทางยังไม่ครบ
อืม
ถามว่าถ้าถ้าสมมติครบห้าปีจากที่เราเขียนแผนไว้แล้วเราทำได้
ครับ
double business แปลว่าอ่ะ เค พี ไอ เราประสบความสำเร็จละ แต่ถามว่าณวันนี้ เรากำลังเดินทางอยู่นะครับ ทุก milestone เนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จ แต่ยังไม่ถึงจุดที่เราคาดไว้
ครับ
ยังมีเวลาที่เราต้องเดินทางต่อนะครับ
ก็ยังมองหาโอกาสที่จะพัฒนาบริษัทนี้ต่อไปได้อีกเรื่อย
ใช่ครับบริษัทศรีนาพรผมคิดว่ายังมีศักยภาพในการเจริญเติบโตอีกสำคัญโดยเฉพาะ
ๆอืม
ต่างประเทศก็ ยัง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 ปักหมุนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกประเทศที่เราไปนะครับก็ยังมีรูมมีอะไรที่
ยังมีรูมให้เราเล่นได้อีกเยอะเลย
มีอะไรน่าสนใจมี
อืม
element อีกเยอะมากนะครับ
ครับ ครับครับแล้วจนถึงจุดนี้แล้วเนี่ยถือว่าพี่โจเป็นคนมีความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคนหนึ่งเนี่ย พี่โจคิดว่าถ้าพี่โจจะให้คำแนะนำ คนรุ่นใหม่ที่อยากจะประสบความสำเร็จอยากจะเป็นพนักงานมืออาชีพที่สามารถเจริญเติบโตในหน้าที่การงานจากพนักงานตัวเล็กๆจนถึงจุดสูงสุดของบริษัทได้เนี่ยพี่โจอยากจะให้คำแนะนำยังไงบ้าง
คืองี้ฮะ ผมมี บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวผมตลอดคือไม่ว่าผมจะทำงานที่ไหนทำงานกับใครผมจะระลึกเสมอเลยว่า เราต้องทำตัวเป็น entrepreneur คือเจ้าของธุรกิจ
ครับผม
พอเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่แต่ถ้าใครทำตัวรู้สึกว่าเป็นพนักงานมันก็จะแบบ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเหมือนเหมือนทีมงานเคยถามผมว่าเฮ้ยทำไมพี่ต้องเขาเรียก สุดๆขนาดนี้บอกเฮ้ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยคุณเป็นทำตัวเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ย อันนี้ต้องเก็บให้ได้อันนี้ก็ขาดไม่ได้อันนี้ต้องเติมให้ได้ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ดำเนินชีวิตผมมาเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามผมนะถึงแม้ผมจะทำงานเป็นมืออาชีพ แต่แอคอย่างองค์ทรพนอร์คือเจ้าของธุรกิจ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ สร้างสม เมื่อผมทำบริษัทเยอรมัน เขาถึง appreciate ผมมากว่าทำไมผมแบบทำเกินร้อยตลอด ผมเคยบินไปประชุมที่เบอร์ลิน
ครับ
ลงเครื่อง หกโมงครึ่งแปดโมงประชุมเลย
อืม
ไม่ต้องพักผ่อนไม่ต้องอะไรก็บินไปถึงปุ๊บประชุมแล้วก็ทำให้เขารู้ว่า ผมมาจากประเทศไทยผมสามารถ ทำเหมือนพวกคุณได้
อืม
คือถ้าเป็นบริษัททั่วไปเอาบินไปก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันพักอีกสักหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วอีกวันค่อยประชุมก็ บินถึงเช้าวันจันทร์ก็ประชุมเลย อะไรเงี้ยมันก็ มันไม่วิถีที่ทำให้เรามีความประสบความสำเร็จ
แสดงว่าคุณถ้าคุณเป็นพนักงานเนี่ยคุณจะต้องปรับวิธีคิดจากพนักงานให้เป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนเป็นธุรกิจของคุณเองทำหน้าที่ของคุณให้เต็มศักยภาพเท่าที่คุณคิดว่าจะทำได้ในธุรกิจของคุณเองว่างั้นเถอะ
แค่นี้ ใช่ครับ
ครับและนี่คือคุณวิโรจน์วชิรเดชกุลรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานธุรกิจภายในประเทศของบริษัทศรีนานาพรหรือว่า เอส เอ็น พี สำหรับนี้ขอบคุณพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถนนคนพันล้าน The Billionaire Way.